แต่กระจาย ไป เซต ก่อนหน้านี้ชนะไปแล้วเรียบร้อย เซตนี้ก็ น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับโป้ ฟรีสไตล์มาเป็นไงลูกกระชอกออก เซตนี้ฝั่งนั้นจะได้แก้ แก้ไปไหนไม่รู้ โอ้โหหลอก ฝั่งนั้นจะได้ถึงห้าแต้มหรือเปล่า โอ้โห ยังได้อยู่ปาดจวดเอายังอยู่ ในรัศมีที่ จัดโอ้โหหลงหลงเอา อย่างนี้ก็เสร็จโป้สิครับนี่แน่ข้ามหัวไม่ข้าม ถอยหลังไปรับได้จวดโอ้โห นี่แหละคือ คือปัญหาของฝั่งนั้น ไม่มีความแน่นอน เสิร์ฟข้ามไปโอ้โหแตก แย่งกันหรือเปล่า เสด็จเสด็จ เปี้ยงไปเอายอดเกือบข้าม ฟรีสไตล์มารับได้สบายโป้ ลากไป ยอด ปาด ลูกพุ่งเข้าด้าน ขวาสุด ยังติดหัวโป้แต่แตก ลากไปทำยังไงโป้หัว เดือด ถือว่าถนัดสุดแล้วนะครับเพราะว่าฟรีสไตล์ ถ้าไม่ชนะเซตนี้ก็ เตะเอา กล้ามดัก นี่เนี่ย โอ้ ยังได้อยู่ปาดไปไหนจวด นี่แหละลูกถนัดเขา โอ้จะได้สองเซตไหมเปี้ยงไป รับได้แบบแตกๆ ยังอยู่โอ้โหโป้แตก เสิร์ฟไปไหนโอ้โหพุ่งมาด้านซ้ายเป็นข้างที่ถนัดโป้พอดีโอ้โห แค่นี้ เก้าต่อสี่ นำไปห้าแต้มเอาเข้าตรงกลางโอ้ยตะกร้อ ฝั่งเหนือน ตะกร้อถนัดซ้ายกับขวาไปยืนด้วยกันเสิร์ฟเข้าตรงกลางก็เรียบร้อยแล้วครับ พุ่งมาเข้าด้านสายโป้พอดี ง่ายๆ นำยาวๆหรือเปล่าโป้เปี้ยงไป เปิดได้อยู่ชงมาหายไหมจวด หายเข้าไปในกีบของ เน็ต ตะกร้อฝั่งนั้นไม่สู้หรือว่าเกงศักดิ์ศรีโป้ เอาแตกกระจาย